สวัสดีครับ มื้อนี้ทีมงานอีสานแซ่บเวอร์สิพามาเก็บเห็ดนะครับเด้อ มาเก็บเห็ดกับมาเก็บเห็ดอยู่น้ำตกตาดโตนครับ ครับจังไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับเด้อกดติดตาม
กด
ครับไปเบิ่งกันครับว่าเห็ดที่มีบ่ครับ
ไปจ้ะ ย่างหาไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ หาเบิ่งว่าสิมีเห็ดบ่
ออกหลายมือแล้ว พอแล้วครับพอแล้ว
อืมพอแล้วจ้ะ
เห็ดทานครับเห็ดทาน
เห็ดถ่านพี่น้องบ่เป็น เป็นหมู่บ่ เป็นดอกหนึ่ง
คุณครับ
พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
เข้ามากับพ่อเลยนะครับเด้อ
พี่ดอกหนึ่งโอ้ยเหยียบมันเหยียบ
ครับเห็ดทานครับผม เห็ดทานเนี่ยเห็ดทานสร้างสิ
ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอก ดอกมันสีดำๆคือใบไม้เนาะจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง
อันแถวนี้มันเป็นป่าเห็ดทานเด้อครับเด้อ
พี่จ้าพ่ออีกแล้วจ้าพี่ดอก อีกสองดอก อีกสองดอก อันนี้เห็ดไตเบื่อพี่น้อง กินบ่ได้ หาต่อจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะ อีกสองดอก หมู่เดียวกันจ้านี่
เห็ดทานครับกำลังอ่อน ความแกงแซ่บ
ไปหาไปอีกเรื่อยๆจ้า
มาสวยครับ
ไปพี่น้องย่างหาไปอีกเรื่อยๆจ้ะ อันนี้ เฮ็ดหยังเฮ็ดดิน
โอ้
เฮ็ดดิน
เห็ดหน้าขาวครับ แตกครับแตก
สองดอกจ้ะ
อันนี้เห็ดเน่า
<coughs> เน่าดอกหนึ่ง ไปจ้ะ ไปเรื่อยๆมื้อนี้ทีมงานบ่ได้มานำเนาะจ้ะเนาะ เป็นมือกล้องเองเลยมื้อนี้
อันนี้เป็นปลาเห็ดทานด้วยครับบ่แม่นเห็ด ไข่ครับ ครับ พอแล้วครับพอแล้ว พอแล้วครับ
ใช่ละ โอ้พุ่นละพี่น้อง
ไปไปผลไปตั้งไว้ ตั้งไว้ไปผล ผลอยู่ทั้งหน้า
โอ้ดอกเห็ดกะเดี๋ยวบ่เห็นปานใดมันเห็ดถ่านเนาะจ้ะดอกสีคือ คือขี้ดินคือใบไม้
เดี๋ยวครับ ร่อง ปวด
สองสามสามจุ่ม
โอ้งามเลยครับงามงามครับ
โอ้พี่ละพี่น้องโอ้พี่ละโอ้เหยียบซะเนาะ โอ้พี่จ้ะ ดอกแบบง่ายหนึ่ง ข้างนี้ก็มี
โอ้โหเหยียบให้หนาแดงแก่
ปลาเห็ดทานเนาะจ้ะ อู้พี่ดอกหนึ่งพี่ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวครับคุณมันจะใครนะครับ
อู้พูดล่ะ อู้หลายหลายหลาย เฮ้ย เหยียบได้เด้นี่คันบ่เห็นนี่ โอ้หลายจ้าหลาย มีแต่เห็ดทานล้วนๆค่ะ
ไหว
ต้องยองเอาจ้ะโอ้พี่ดอกหนึ่ง
ถ่ายลงเปิดเปิด
พี่ดอกหนึ่งพี่ดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆบาดนี่
ป้าเห็ดทานครับ
ดอกใหญ่เลยจ้ะพูดล่ะ ดอกใหญ่คัก
ผู้ใส่เนี่ยล่ะ โอ้มีแต่ดอกง่ายๆแต่ครับ
เป็นมือกล้องเองจ้ามื้อนี้ <laughs> ทีมงานทีมงานไปโรงเรียนมื้อนี้ หลายหลายหลายจ้ะ โชว์โชว์ดอกบักใหญ่เลย
งามๆครับ
หมู่ใหญ่อยู่จ้ะ หลายดอกอยู่
มันบ่มีเห็ด มีแต่เห็ดทาน ครับผม
อันนี้หมู่เดียวพี่น้อง หมู่เดียว หลายดอกเติบ เก็บใส่ตาก่อน หมู่ใหญ่อยู่จ้ะ
มื้อนี้มาสวย
มื้อนี้มาสวยเลยจ้ะ มันก็สิห่างๆแหน่เพราะว่าคนเก็บก็หลายจ้ะ อันนี้เฮ็ดนาเลยอะ จ้ะ ไปต่อจ้ะ เพิ่นก็มาเก็บคือกันเนาะจ้ะเนาะ
บ่ทันได้ไปไกลดอกแต่ฮอดนี่เลยกลับมา
ได้หลายป่ะจ้ะ
ก็ได้เนี่ยบ่ได้หลายดอก
โอ้ เพิ่นได้หลายแล้ว <laughs> เจ้าของเขาก็มา
<laughs> อืม มาแต่อั่น
มีแต่ดอกงามๆจ้ะ
มาแต่พุ่นล่ะมาแต่เช้าตาม
อ๋อ อยู่บ้านใดล่ะจ้ะ
หกโมง อยู่อั่นแก่งค้อ
อ๋อจ้ะ
ได้เห็ดอั่นโอ้ดอกงามตัวนี้เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านจ้ะ
พ่ออยู่หั่น
อืมพ้ออยู่ฝั่งใดครับ
นี่จ้ะอยู่นี่ว่างั้น
เอ้ เดี๋ยวสิไปหาเลี้ยมเอาของเก่าดอก
จ้ะ ไปเดินเดินต่อจ้ะ หาต่อเฮา
ตัดออก
พ้ออีกแล้วจ้ะ โอ้เห็ดเผิ่งพี่น้อง
อุ้ย บ่แม่น
โอ้
โอ้ยมันบ่แม่นครับมันบ่แม่น เฮ็ดอิหยัง
โอ้ดอกคือเห็ดเผิ่งจ้ะวะ เห็ด <laughs> เห็ดกินบ่ได้ <laughs> เห็ดกินบ่ได้จ้ะ ย่างมาเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง โอ้ อันนี้เห็ดแดงนะจ้ะ เห็ดแดง เห็นบ่พี่น้อง อ๋อ ใบไม้กระบังเนาะ
เต็มตาแท้บาดนี้ นี่บักไงเด้อไปได้เด้อ
จ้ะ พ้ออีกแล้วพะนะจ้ะ
ครับพอแล้วครับพอแล้ว
ไปจ้ะ นำไปเบิ่ง <laughs> ตำต้นไม้ฝ่าวน้ำเห็ดจ้ะ อืมอยู่ใต้ใบไม้เนาะพี่น้องดูล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่เปิดก็เอาบ่ได้แล้วครับเนาะ
เปิดออกไว้ โอ้พูดล่ะหลายอยู่พี่น้องหลายอยู่ ค่อยๆจ้ะบ่ค่อยบ่ได้เดี๋ยวมันสิเหยียบจ้ะมันอยู่ใต้ใบไม้ เห็นบ่พี่น้อง ใบไม้เปิดๆนี่ อยู่ใต้ใบไม้จ้ะ
ทานไงครับ ดอกนี่ย่างสองกิโล
ดอกใหญ่เลยจ้ะ อ้าว พออีกแล้วจ้าพี่น้อง ห้อยคนเคลียร์คือกันตัวนี้ ห้อยคนเคลียร์พี่น้อง เคลียร์ต้องเปิดหาเพราะว่าใบไม้มันหลาย อีกสองดอก กล้องก็แกล้งไปแกล้งมาได้ตาจักหน่อยเด้อพี่น้อง มือกล้องจำเป็นมื้อนี้
ครับพ่ออีกแล้วครับ นี่เดียวกันครับ ตัวเห็ดทานครับ เห็ดตะไคร้บ่ได้ออกอยู่นี่ครับออกอีก ดอนหนึ่งครับ พ่ออีก
ดอกนี้พี่น้องโอ้หลาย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 สองดอกสองดอก
อืม
เห็ดก็บ่ได้มีแต่เห็ดถ่านเด้อจ้ะเพราะว่าอันอันนี้มันเป็นดอนเห็ดถ่านจ้ะมันก็เลยต้องพ้อแต่เห็ดถ่าน อีกดอนหนึ่งเป็น ดอนเห็ดตะไคร้จ้ะอีก ภูหน่วยอยู่ข้างหน้าพู้นล่ะจ้ะ ภูเห็ดตะไคร้แต่ว่า สิย่างไปบ่ฮอดจ้ะ บัดนี้มื้อนี้ก็บ่ได้เอาอั่นมอไซค์ขึ้นท้ายรถมานำเนาะจ้ะ ต้องขี่มอไซค์ขึ้นไปจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง ถ้าป่าเห็ดตะไคร้นี่เราต้องเอามอไซค์ขึ้นไปจ้ะ จั่งค่อยสิฮอดป่าเห็ดตะไคร้ เดี๋ยวมื้อหลังสิมาถ่าย เห็ดตะไคร้ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เก็บเห็ดถ่านไปก่อนจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะ
ไหน
นั่นจุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งพี่น้อง มันก็ออกเป็นหมู่จ้ะหมู่ใหญ่อยู่
เพิ่นเอาไปแล้ว
ห้อยห้อยห้อยอั่นเพิ่นเคลียร์ไปแล้วหมู่หมู่หนึ่ง หมู่เดียวกันนี่แหละจ้ะเพิ่นเคลียร์ไปแล้วมันก็เห็นบ่เบิดซุดอกเนาะจ้ะ หมู่ใหญ่อยู่หมู่นี่ ฝากพี่น้อง
โอ้งามครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ะ ที่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดติดตามไว้ กดแชร์ออกไปหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ฝากพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนั่นล่ะจ้ะ
ห้อยห้อยเพิ่นเอาเลยพุ่น
หาไปเรื่อยๆพี่น้อง
ห้อยเพิ่นเอาจน
เปิด พ้อเรื่อยๆอยู่จ้ะ ไปย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง หลังจากที่ย่างมาเรื่อยๆเนาะจ้ะ เห็ดแดงจ้าบัดนี้ เห็ดแดงพี่น้อง อู้งามบ่พี่น้องดอกงามงาม เก็บเก็บเก็บ สี่ดอก สี่ดอกอยู่นำกันเลยจ้ะ งามอยู่พี่น้อง ไปต่อเฮา หาไปเรื่อยๆจ้ะ เก็บมาโดนเติบ หลังจากเฮาย่างเก็บมาโดนเติบเนาะจ้ะ สรุปผลงานจ้ะ ได้ซ้ำนี่ละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อไปคลิปหน้าว่าสิได้ซ้ำใดเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ พอซ้ำนี้ก็เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า
ตัวใด ตัวใด
ตัวเก่านั่น